ลูก
สีม่วง
สีม่วง แล้วนี่ล่ะ
สีแดง
เก่ง แล้วนี่ล่ะ
สีส้ม
เก่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen channel นะคะ วันนี้อยู่กับไอแล้วก็น้อง น้องอะไร หนูชื่ออะไร
กรีน
น้องไอรีนนะคะ วันนี้ไอก็จะมา ไหนโชว์สิ วันนี้เราจะมาทำอะไร
เป็ด
นี่ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนะคะ นี่
กินได้ไหมแม่
มา
แม่กินน้ำอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการแยกชิ้นส่วนมันเลยค่ะ นี่ เราจะมาทำการแยกชิ้นส่วนมันเลยนะคะ มาไอรีนเรามาประกอบกันดีกว่า เนี่ย ฮะ ช่างมันลูก มา นี่เรามาทำการประกอบกันดีกว่า
ทำไมเนี่ย
มาประกอบกัน นี่ อันนี้สีอะไร บอกพี่ๆด้วย นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงตรงนี้ นั่งลงตรงนี้ บอกพี่ๆด้วย อันนี้สีอะไร สีอะไร
สีฟ้า อันนี้สีอะไรอ่ะ
อ่ะใส่เข้าไปลูก มา เราก็ทำการแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยเลยนะคะ มา น้องไอรีน ประกอบเลย อ่ะ อันไหนก่อน
นี่
อ่ะ นั่งลงลูก ใช่เหรอ
อันนี้สีอะไร
ไม่ใช่นะ อันเนี้ย ไม่ใช่นะลูก
มันสี
อ่ะ แล้วอันนี้มันใหญ่แล้วต่อไปไล่ลำดับลูก
นี่สีอะไร
อ่ะ อันนั้นสีอะไรที่เนี่ย สีอะไร สีอะไร
สีฟ้า
โอเค แล้วดีล่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
อ้าว ไอดีสีอะไร
เนี่ย สีส้มอ่ะ
นี่อันนี้ลูก อันนี้
สีชมพู
โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปสีอะไรต่อ ไล่ลำดับได้เลย อ่ะ ลองดูก่อน โอเค อันนี้สีอะไรลูก
สีเขียว
โอ้ยเก่ง อ่ะ ต่อไปสีอะไร ใช่เหรอ ใช่ปะเนี่ย ใช่แหละ อันนี้สีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้นะ
เหลือง
อันนี้อะไรนะ
เหลือง
เหลืองลูกเหลือง
เหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองอะไร เหลืองลูก อ่ะอุ้ยอันนี้ผิดลูกเอาออกอันนี้ผิด เอาออกกันเย้เอ๊ะแต่มามีว่าเหมือนสี ฟ้าจะต้องอยู่ข้างล่างสีเหลืองไหม
ไม่
ไม่เหรออ่ะโอเคไม่ก็ไม่อ่ะอันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไรลูก
ไม่รู้อะ
นี่ดูก่อน
ม่วง
เย้เก่ง
นี่
อ่ะต่อไปสีอะไร อุ้ยใช่เหรอ อันนี้สีอะไร
สีแดง
โอ้ยเก่งเอ๊ะแต่มามีว่าต้องเป็นสี อันนี้สีอะไรเนี่ย
สีส้ม
สีส้มอุ้ยเก่งอุ้ยแต่มามีว่าสีแดงอะถูกแล้วลูก
มันไข่ อันนึงอะ
แต่มามีว่าถูกแล้วมานั่งลง อ่ะ เอาออกมาก่อนเดี๋ยวอันนี้สีอะไร
สีส้ม
สีส้ม อ่ะแล้วต่อไปอะไรต่อลูก อันนี้สีอะไร
ไม่รู้อะ เหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง
อ่ะใส่ใหม่ลูก ใส่เลยอ่ะนั่งลงลูก อ่ะแล้วอันนี้สีอะไร
สีเขียว
อุ้ยเก่งแล้วสีสุดท้ายล่ะ เนี่ยสีที่หนูชอบอะสีอะไร นี่
สีชมพู
โอเค ขออีกทีดิอันนี้สีอะไร
สีเขียว
นี่สีนี้สีนี้
สีชมพู
โอเค
อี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 
อ่ะแล้วต่อไปข้างบนจะต้องเป็นอะไรเนี่ย
อี
ต่อไปข้างบน นี่อันนี้อะไร
ไม่รู้อะ
อ้าวตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรลูก
เบ็ด
เย้เย
มัน้ใส่อันนึงอ่ะ
ฮะ
มันไข่อันนึงอ่ะ
ไม่ใช่ลูกครบแล้ว
ครบแล้ว
มานั่งนั่งนั่ง เย้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ น่ารักน่ารักไหมดูสิอันนี้สีอะไรอีกรอบหนึ่ง
สีฟ้า
เย้ แล้วนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว สีชมพู
สีชมพู
เย้ แล้วก็นี้ล่ะ
สีเขียว
เฮ้ยเก่งแล้วนี้ล่ะ สี เหลือง
เหลือง
เย้ขออีกรอบดิสีอะไร
สีเหลือง
<laughs> สีเหลืองสีเหลืองนะคะแล้วก็อันนี้สีอะไร
สีฟ้า
โอเค แล้วนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว สีม่วง
สีม่วง
โอเคขออีกรอบดิสีอะไร
สีม่วง
โอเค แล้วนี้ล่ะ
สี สีแดง
โอเค แล้วอันนี้ล่ะ
สีส้ม
โอเค แล้วนี้ล่ะ
ไม่รู้
สีเดียวกันเนี้ย
มันไม่รู้จัก
สีเหลือง
สีเหลือง
โอเค แล้ว สีนี้
สีเขียว
โอเค แล้วนี้ล่ะสีสุดท้ายที่หนูชอบเลย
ไม่รู้จัก
อ้าว เนี่ยสีเดียวกับข้างล่าง
มันไม่รู้จัก
สีชมพู
สีชมพู
เก่งอันนี้สีอะไรขออีกรอบ
เป็ด
ฮะ
เป็ด
ไม่ใช่ยังไม่ถึงเป็ดนี้สีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวที่หนูพูดไปเมื่อกี้
ไม่
ชมพูไง
สีชมพู
อ่ะพูดอีกรอบลูก
สีชมพู
เก่ง อ่ะเดี๋ยวเราไล่เริ่มเลี้ยงใหม่กันไหม
ใช่
อุ้ย เป็ดหนูออกไม่ได้ลูก
เป็ดออกได้
ไม่ได้ อุ้ย
ได้แล้วเนี่ย
อ่ะ เย้ได้แล้วค่ะเป็ดน้อย อ่ะ อุ้ยการเลี้ยงใหม่อีกรอบนะคะ
ตั้งเนี่ย
นี่อ่ะ ใส่ก่อน เอาสีไหนก่อนเก่ง เอาพูดชื่อสีด้วยอันนี้สีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ที่หนูพูดไปเมื่อกี้ เนี่ยสีนี้สีนี้
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวสีฟ้า
สีฟ้า
แล้วนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว สีชมพู
สีชมพู
ความจำสั้น แล้วนี้ล่ะ อันนี้สีอะไร
สีเขียว
เก่งแล้วนี้ล่ะ เนี่ย สีเนี่ย อะไร สีเหลือง
สีเหลือง
โอเคแต่หนูเลี้ยงผิดนะลูกเดี๋ยวหายไปไหนเนี่ยอยู่นี่อะต่อไปสีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ต่อไปสีไหน อันนี้สีอะไร ฟ้า
สีฟ้า
โอ้ หนูมามีเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะลูก อันนี้อะไร
สีฟ้า
อันนี้ล่ะ
ไม่รู้จัก
อ้าว สีม่วง
สีม่วง
อันนี้ล่ะ เนี่ยสีเนี่ย สีอะไรที่หนูชอบเลยอะ สีแดง
สีแดง
อันนี้ล่ะ อันนี้สีอะไร
ไม่เป็ดน่ะ
อ้าวเป็ดอยู่นี่ไงอ่ะเป็ดลูก อ่ะนั่งลง มาเราจะมาไล่สีให้พี่ๆฟังกันอีกรอบนะอันนี้สีอะไร
สีฟ้า
โอ้ยเก่งแล้วนี่ล่ะ
สีเขียว
นี่อันนี้ก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไร ที่หนูชอบเลยอะ สีชมพู
ไม่อยู่แต่
สีชมพูไง
สีชมพู
อันนี้สีอะไร
สีชมพู
แล้วนี้ล่ะ
สีเขียว
เก่งแล้วนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง
เก่งอ่ะพูดอีกรอบหนึ่ง
สีเหลือง
แล้วนี่ล่ะ
สีฟ้า
แล้วนี่ล่ะ สีอะไร
ไม่รู้จัก
อ้าวก็สีม่วงไง
สีม่วง
อ่ะพูดอีกรอบลูก
สีม่วง
สีม่วงแล้วนี่ล่ะ
สีแดง
เก่งแล้วนี่ล่ะ
สีส้ม
เก่งแล้วนี่ล่ะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ข้างล่างสีเดียวกับเป็ดอะเป็ดสีอะไร เป็ดสีอะไรเนี่ยเป็ดสีอะไร
ไม่รู้อะ
สีเหลือง
สีเหลือง
เก่งอ่ะพูดอีกที สีอะไร
สีเหลือง
แล้วนี่ล่ะ
สีเขียว
อันนี้ล่ะ ชมพู
สีชมพู
พูดอีกรอบลูก
สีชมพู
เก่ง ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป มาเล่นของเล่นกับน้องไอรีนนะคะก็ แรกๆขออีกรอบด้วยไหม ไม่ได้ <laughs> ก็น้องเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกันเป็นกำลังใจให้อายกับน้องไอรีนนะคะ อ้าวบ๊ายบายแล้วเหรอจะไปแล้วเหรออยู่กับพี่ๆก่อนไหม ไม่อยู่เหรออ๋อ เดี๋ยววันนี้ไงขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย จบไปแล้วนะคะถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์อย่างนี้ <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายกับน้องไอรีนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้าอยากให้อายกับน้องไอรีนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นี่ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้ กันเยอะๆนะคะ ถ้าอายกับน้องไอรีนมีของเล่นใหม่ๆก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอตัวไว้ก่อนนะคะบ๊ายบาย